สวัสดีค่ะหนูจะไปหางคงนะคะ
คางคกที่ไหนครับ
ที่หนูเมื่อกี้หนูวางเขนแล้ว
มองเห็นแล้วเราอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดยโสธร
อ๋อคางคกอยู่จังหวัดอะไรครับ
อืมอืมอืมไม่รู้ครับ
โอ้โห
เรื่องหางคงจะไปหางกัน
ไปไปดูคางคกกันครับ ชมหน้าคนจะไปดูคางคก
โอเคเดี๋ยวหนูคงใส่ รถนี้ไปแล้วนะคะ
อาแกถือไว้ครับแกถือถ่ายไปเลย
เออ ดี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  ดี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 
เนี่ย
ตามผมเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ กล้องแล้วแล้วนะครับกล้อง
ยังบอกท่านผู้ชม
ถึงแล้วครับ
ถึงไหนครับ
ถึง ถึง ถึง
คางคก
ทางโค้งแล้วครับ ลงไปกันกินเลยเหรอครับ
ครับ
อืมผมกินได้นะครับ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าครับ
พี่คะเข้าไปไหมน่ะ
เข้าไปตรงไหน
นี่
โหอันนี้คืออะไรครับ
ไม่อ่านครับ
อันนี้
นั่นน่ะจอบกบครับน่ะกบครับ
กบเหรอครับ
ใช่
ทำไมกบมันตัวใหญ่ยังเลยครับ
อะไร ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ฮะ
ตัวใหญ่กว่า
ทำไมไม่ใส่รองเท้าครับ
ลืมใส่ ลงมาลืมใส่นะครับ ดูนี่ก่อนนะครับ นี่ครับ
อันนี้อะไรครับ
น้ำครับ
น้ำอะไรครับ
น้ำน้ำ น้ำของปลานะครับ
พาพาไปดูหนอนยักษ์สิ
หนอนยักษ์ไหนล่ะ
นี่ไง
หนอนยักษ์อะไร
คืออ๋อพญานาค
พญานาค หนอนหนอนยักษ์ก็เป็นที่ม่วงหมด
อ๋อเชื่อก็ไม่รู้เนาะ
เราไม่
ป่าป่าเดี๋ยวค่อยเข้ามาเข้ากับป้าแพมกับเชอริน ถ่ายแค่นี้ก่อนเอาบอกท่านผู้ชมสิ
ฮะ
บอกท่านผู้ชมว่าเอากำลังจะ
เอากำลังจับนะครับ
กำลังจะกลับแล้ว
กำลังเดินกลับแล้วแล้วนะ
เดี๋ยววันหลังค่อย
ค่อยมา
ถ่ายเจอกันอีกนะครับ
โอเค หายหายนานๆเลยครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกครับ
หายอีกนะครับ